อ่าสวัสดีนักเรียนครับมา ต่อนะครับคลิปนี้ก็เฉลยหน้า ยี่สิบห้า นะยินดีด้วยนะครับเราเรียนมาถึงหน้านี้แล้วนะครับ แล้วก็ที่สำคัญก็คือไม่มีการบ้านนะนักเรียนนะมีแต่ข้อสอบอย่างเดียวเลยนะครับ เดี๋ยวข้อสอบค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับนักเรียนครับการ เกิดเรโซแนนซ์นะอีกรอบหนึ่งนะครับข้อสิบสอง สิบสองบอกว่า ถ้าหลอดเรโซแนนซ์ที่ใช้การทดลองเรื่องเสียงชุดหนึ่งให้ความดังสูงสุดสามครั้ง เมื่อเลื่อน ตำแหน่งลูกสูบไปตามความยาวของหลอดเรโซแนนซ์ โดยตำแหน่งสุดท้ายของลูกสูบ ห่างจากลำโพงมากที่สุดซึ่งห่างจากปากหลอดหนึ่งร้อยเซนติเมตร ตำแหน่งสุดท้ายนะครับ นะความดังสามครั้งไงฮะ สุดท้ายแปลว่าครั้งที่สามนะครับอยากทราบว่าลำโพงสั่นได้ ความถี่เท่าไหร่นะครับ เพราะนั้นโจทย์บอกว่ามันเป็นการ เสียงดังครั้งสุดท้าย นะครั้งสุดท้ายที่ระยะ หนึ่งร้อยเซน ทีนี้การเกิดเสียงดัง ในหลอดเนี่ยนะครับ ครั้งที่สาม มันก็จะเกิดคลื่นนิ่งในลักษณะแบบนี้ครับ นะฮะ ก็คือเกิดคลื่นนิ่งในลักษณะแบบนี้ นี่คือครั้งที่สามดังหนึ่งเห็นไหมฮะดังหนึ่งดังสองและดังสาม อ่ะแป๊บหนึ่งนะครับไม่ค่อยชัดเอาชัดชัดแล้ว ฟึบโอเคนะครับเมื่อเราวาดรูปได้นี่มันจบเลยนะนักเรียนนะเพราะว่าโจทย์บอกว่า วัดแล้วได้ร้อยเซน แต่รูปที่เราวาด วาดแล้วมันได้เท่าไหร่ครับมันได้ห้าแลมด้าส่วนสี่ นะครับบางคนอาจารย์นับยังไงไปศึกษาเอาเองนะครับ คงจะไม่บอกให้ทุกอย่างนะครับ มันก็เป็นความสัมพันธ์ก็คือเพราะฉะนั้นห้าแลมด้าส่วนสี่ก็เท่ากับร้อยเซนแค่นั้นเองครับนักเรียน ทำไมทำทางนี้ทำไมก็หาแลมด้าไงครับ ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นแลมด้า ก็คือ แปดสิบเซน ทำไงก็ย้ายข้างไปจับคูณหารนะครับเสร็จแล้วก็จดทำหาความถี่ใช่ไหมเพราะฉะนั้นความถี่ก็เท่ากับ v ส่วนอะไรครับเท่ากับ v ส่วนแลมด้าธรรมดาธรรมดานะครับ เออ v คือเท่าไหร่อ่ะ v ก็คือสามร้อยเดี๋ยวบอกอะไรมาไหมอ่ะสามร้อยสี่สิบ v คือสามร้อยสี่สิบนะครับ v คือสามร้อยสี่สิบนะฮะ แลมด้าคือ ศูนย์จุดแปด รู้ไหมว่าทำไมเป็น ศูนย์จุดแปด ก็เพราะมันเป็นเมตรนะครับเราได้มาเป็นเซนแต่คราวนี้เราจะตอบเป็นเมตร นะครับเราก็เอาสามร้อยสี่สิบใช่ไหมครับ หารด้วยเท่าไหร่ครับ หารด้วย ศูนย์จุดแปด ออกมาก็ได้เท่ากับสี่ร้อยยี่สิบห้านะครับ อ่าเห็นไหมครับ จริงๆมันก็ไม่ได้ยากอะไรนะครับนักเรียนนะฮะ ไม่ได้ยากอะไรหรอกแต่มันยากที่คิดเนี่ยแหละไม่รู้จะคิดยังไง นะครับ ต่อไป ข้อสิบสาม ข้อสุดท้ายนะครับ เมื่อนำส้อมเสียงอันหนึ่ง เคาะเหนือท่อเรโซแนนซ์จะเกิดเสียงดังครั้งแรก เมื่อน้ำอยู่ต่ำจากปากท่อสิบเจ็ดเซนติเมตร นะ และดังครั้งที่สองเมื่อน้ำอยู่ต่ำจากปากท่อห้าสิบสามเซนติเมตร ส้อมเสียงอีกอันหนึ่งมีความถี่สี่ร้อยห้าสิบ ทำให้เกิดเสียงดังครั้งที่สอง เมื่อน้ำอยู่ต่ำจากปากท่อห้าสิบเก้าเซนติเมตรและดังครั้งที่สามเมื่อน้ำอยู่ห่างจากปากท่อเก้าสิบเก้าเซนติเมตรส้อมเสียงอันแรกมีความถี่เท่าไหร่ อ่านแล้วงงไหมครับ อ่านแล้วงงนะครับอ่า นักเรียนครับในกรณีนี้นะครับมันเป็นลักษณะเอา เอาท่อมาจุ่มน้ำ แล้วก็เอาส้อมเสียง นะครับมาวางเหนือท่อ มันก็จะเกิดเรโซแนนซ์ขึ้นมาครับอย่างนี้ครับ นะส้อมเสียงมันดันมีสองอันนะฮะอันที่หนึ่ง เสียงดังครั้งแรกเมื่อน้ำ จากปากท่อสิบเจ็ดและต่ำกว่าปากท่อห้าสิบสามนะครับ ซึ่ง นะฮะวิธีการคิดก็คือเสียงดังนะฮะ ที่ติดกัน มันก็คืออะไรครับ มันก็คือแลมด้าส่วนสอง เพราะฉะนั้นนะครับ ส้อมอันหนึ่งนะ เขาบอกมาเลยครับ ว่า ดังครั้งที่หนึ่งคือสิบเจ็ดและครั้งที่สองคือห้าสิบสามเพราะฉะนั้นแลมด้าส่วนสองจึงเท่ากับ นะครับแลมด้าส่วนสองนะครับจึงเท่ากับ ห้าสิบสามลบสิบเจ็ด นะครับ นะเพราะฉะนั้นแลมด้าส่วนสองจึงเท่ากับสามสิบหก เพราะฉะนั้นแลมด้านะครับ จึงเท่ากับ เจ็ดสิบสองเซนติเมตร นะเรียบร้อยแล้วครับเราได้แลมด้าแล้วจากส้อมอันที่หนึ่ง นะทีนี้ส้อมอันที่สองแล้วครับนะ เหมือนกันครับ ส้อมอันที่สองเขาบอกว่ามัน ดังนะครับที่ระยะห้าสิบเก้าและก็ที่ระยะเก้าสิบเก้า เพราะฉะนั้น อันที่สองเนี่ยแลมด้าส่วนสองเท่ากับ เก้าสิบเก้าลบห้าสิบเก้า เท่ากับสี่สิบ แสดงว่าแลมด้าคือแปดสิบเซนติเมตร นี่นี่อันที่สองนะครับเดี๋ยวครูครูตั้งเป็นแลมด้าหนึ่งกับแลมด้าสองแล้วกันนะครับ เท่ากับแปดสิบเซนติเมตรนะครับ ทีนี้เมื่อเราได้แลมด้าสองแล้วแต่โจทย์เขาบอกความถี่อันที่สองมานะครับ อันที่สองมีความถี่เพราะนั้นเราก็หา v นะครับ หา v จากอันที่สอง v เท่ากับ f lambda สองนะครับ f สองนะครับ ความถี่คือ สี่ร้อยห้าสิบ คูณกับ ศูนย์จุดแปด มันเป็น แปดสิบ แต่ทำเป็น ศูนย์จุดแปด นะครับปรากฏว่าคูณกันออกมาได้อะไรครับ ได้ สามร้อยหกสิบ เมตรต่อวินาที ความเร็วนี้นะครับ มันไปเท่ากับอันที่หนึ่งครับ ใช้ใช้ในอันที่หนึ่งได้ เพราะฉะนั้นความถี่ของอันที่หนึ่งจึงเท่ากับ v ส่วนแลมด้าหนึ่งนะครับ v คือ สามร้อยหกสิบ แลมด้าหนึ่งก็คือ ศูนย์จุดเจ็ดสอง นะครับ นี่ครับแลมด้าหนึ่งอยู่ที่นี่นะครับ เพราะความถี่ของอันที่หนึ่งเอา สามร้อยหกสิบ หาร ศูนย์จุดเจ็ดสอง ออกมาก็ได้เท่ากับ ห้าร้อย เฮิรตซ์พอดีนะเพราะนั้นก็ตอบ ห้าร้อย เฮิรตซ์ในโจทย์ข้อ สิบสาม นะก็ทั้งหมด สิบสาม ข้อในเรื่องนี้นะครับ ก็จบเอกสารสัปดาห์นี้ สัปดาห์หน้าว่ากันในเรื่องต่อไปนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับนักเรียนครับ ขอให้โชคดีนะครับ